สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนและ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะวันนี้เพื่อนๆน้องๆ นี่ ใส่ มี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 เลยกล้วยกล้วยกล้วย ออกเลาะออกหาเลาะนะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็แนะนำตัว แนะนำตัวนะคะ ได้ยินเสียงพี่นาไหม ได้ยินเสียงแอดไหม แดดดีมาก ร้อนมากทุกคน อ้าวเข้ามาแล้วโดดออกไปทำไม กลับมากลับมา ไปเดินทางไปด้วยกันทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยนะ รถเยอะมาก
Hallå? Hallå? Jag, jag hör knappt inte. Ha, hallå? Ja.
สวัสดีค่ะน้องเทพบุตร
Nej, det hörs jättedåligt. Vi sitter i bilen.
สวัสดีนะคะได้ยิน
Vi är på väg till Örebro.
เสียงพี่นาไหม
Nej, så jag sitter och kör. Jag hör inte vad du säger. Det hörs jätte... Va? Ja, men nu får det vara bra ett tag då. Vet du. Ja, bra. Jag förstår det. Så det, det bara fortsätter. Det blir som förut. Så det... Ja, nej, men det.
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเทพบุตร ขอบคุณนะคะ ได้ยินใช่ไหมเสียงพี่นาชัดใช่ไหมพอดีเมื่อกี้นางเงียบเพราะว่า แฟนรับโทรศัพท์ <laughs> แฟนคุยโทรศัพท์พี่นะก็เลยเงียบ ขอบคุณนะคะน้องเทพบุตรขา อากาศร้อนไม่มีเมฆเลยท้องฟ้าร้อนมาก ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเก้าองศา ยังเช้าอยู่นะ ตอนนี้เพิ่งจะ เพิ่งจะกี่โมงเองเพิ่งจะสิบโมงเช้า เดี๋ยวสักพักแล้วก็จะร้อนยาวเมื่อวานอากาศสามสิบสอง สามสิบสามองศา ร้อนมาก ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ ขอบคุณลงบนด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่ยังใบดายอีกขึ้นชนอีกอะ <laughs> พอดีนั่งรถ พี่นานั่งรถพี่นาก็เลยเออขึ้นไลฟ์หน่อย ขึ้นไลฟ์สักสองสามนาทีห้านาทีจะให้ดูบรรยากาศบรรยากาศ เดี๋ยวนะพี่นาเปิดหน้ากล้องแป๊บก็เปิดแล้วนี่หว่า ให้ดูบรรยากาศสวยๆเนี่ย คือทุ่งท้องทุ่งนา น้องวิน่าจีน่าจ๋าสวัสดีนะคะ อ๋อวันนี้พอดีนัดทานข้าวกับน้องสาว เนี่ยนัดทานข้าวกับน้องสาวในเมืองก็เลย ออกจากป่ามาเข้าเมืองแป๊บจะให้ดูทุกคนเดี๋ยวนะ ทุกคนอากาศ ช่วงนี้นะไอช่วงนี้ทุ่งนากำลังจะสวยกำลังสวยทุกคนดูเห็นไหมมันจะสวยงามมากเลย เวลามีแดดอะมันจะสวย นี่วิวข้างทางดูวิวข้างทางทุกคนดูขอบคุณนะคะน้องวินานี่ให้ดูข้างทาง เห็นปะนี่พอดีถ่ายมันย้อนย้อนพระอาทิตย์จากทุกคนเพราะว่ามันมันขึ้นอยู่พระไอ้พระอาทิตย์มันขึ้นทางด้านหน้าใช่ไหมแล้วเราถ่ายขึ้นไลฟ์อ่ะมันมันก็ย้อนย้อนแสงมันจะเป็นเงี้ย ดูทุกคนสวยไหมนี่ทุกคนนี่ข้าวบาเล่ฮาข้าวอะไรนะข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ข้าวอะไรอีกก็ไม่รู้พี่นาก็ไม่รู้เนาะไม่ได้ทำนา <laughs> อย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะอย่าเพิ่งเวียนหัวเนาะเดี๋ยวพี่นาขึ้นได้สักสิบห้านาทีนะทุกคนเนาะเพราะช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์มาสองสามวันแล้ว กลับมาจากเที่ยวก็ซักผ้าทำความสะอาดบ้านแล้วเราก็รีบเข้าป่าไปเก็บเห็ดฝากทุกคนไปดูคลิปคลิปเห็ดด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วฝากทุกคน สวัสดีค่ะกาย Channel นะคะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะ ฝากทุกคนไปดูคลิปเก็บเห็ดให้พี่นาด้วยเนาะเพิ่งลงไปเมื่อเช้านานมากแล้วที่ไม่ลงคลิป ก็เมื่อเช้าเลยลงไปคลิป สวัสดีครับกาย Channel เนาะเดี๋ยวมากายน้องกายเดี๋ยวไม่รู้กายหรือพี่ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวใช่ยังไงอะน้องเข้าไปในในในเขาเรียกอะไรนะ ในช่องพี่แล้วก็เม้นหลังบ้านไว้ให้หน่อยนะพี่นาจะได้ตามไปหาถูกนะเพราะตอนนี้เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียว เดี๋ยวนะทุกคนดูดูดูทุ่งนา น้องครับโอเคครับ ลูกก็ได้เนาะกายเนาะนี่ข้าวค่ะทุกคนข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ ตอนนี้เป็นช่วงทำทำ อ๋อสวัสดีค่ะน้องดวงใจ ก็ว่าอยู่สวัสดีแค่ชายที ชอบใช่ไหมน้องดวงใจชอบใช่ไหม ชอบไหม น้องดวงชอบเอาไปดูมาแล้วเม้นไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นาพี่นาจะเออจะ จะ ได้ไปหาถูกนะเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวพี่นาลงไลฟ์แล้วพี่นาไปซื้อของไปกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับถึงบ้านพี่นาจะไปดูหลังบ้านเนาะทุกคนแล้วก็จะไปติดตามให้นะ โอ้คิดถึงชายทีอ่ะชายทีเป็นไงบ้าง สบายดีไหม ขอบคุณมากๆนะชายทีเนาะ ขอฝากช่องธีรพงษ์ด้วยนะใครใครยังไม่ได้ติดตามฝากช่องน้องน้องธีรพงษ์ให้ด้วยนะธีรพงษ์ Channel เนาะ ก็ ก็ฝากด้วยเนาะ น่ารักใช่ไหม เหลืออีกคนที่ยังไม่ไม่ตอบมาว่าได้รับของอย่างพี่นาก็รอดูว่ามีใครได้รับของมั่ง พี่นาก็บอกว่าให้ให้เลือกให้แล้วแต่น้องนิดจะเลือกลายเนาะ น้องนิดก็เลือกลายที่ว่าคิดว่าเออก็ ก็โอ้ ก็เห็นนะทุกคนนั้นก็เออก็ดีใจนะที่ได้ของน่ารักน่ารักไปใช้ พี่นาเนี่ยอยากได้อยากได้เอามาใช้ที่นี่จังแต่มันไม่มีโอกาสเลยก็ให้น้องๆใช้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ก็นี่แหละก็ ก็ขอบคุณนะขอบคุณนะที่ว่าเออ ถือว่าเออ น่ารักใช้แล้วชอบใช่ไหม <chuckles> พี่นาก็อยากได้ <chuckles> แต่ถ้าพี่นาเอาต้องเอาใบใหญ่ <chuckles> ใบเล็กใส่ของไม่พอ สบายดีค่ะน้องน้องทีสบายดีช่วงคือด้วยความที่ช่วงเนี้ยพี่นางานเยอะเขาเลยไม่ค่อยได้เว้นเท่าไหร่ขึ้นไลฟ์ก็แทบไม่ได้ขึ้นไลฟ์อะน้องน้องที พี่นาแทบไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยอะ ก็ ก็ไปดูคลิปมั่งอะไรมั่งเนอะให้เพื่อนๆมั่งอะไรมั่งอะเขา ไปไม่ครบบ้านต้องขอโทษขออภัยนะเพราะขอโทษบางทีมันเหนื่อยอะมันเหนื่อยดูคลิปบางทีดูคลิปที่ว่าช่องที่เรานัดนัดที่เรากำลังจะดันใช่ไหมหลับคาโทรศัพท์ บางทีก็ช่องไหนอย่างช่องน้องสีกุ๊กเขาเขาเขาทำชั่วโมงใหม่เปิดหาช่องเอ้ยเขาอะไรเลยนะเก็บชั่วโมงนะช่องน้องมนตรีเงี้ย พี่นาก็ไปจอดแล้วก็หลับ ตื่นเช้ามาอ้าวเหลือเราคนเดียวตรงเต็ง แพงไหม พี่คนถามอยู่เอออันนี้ รวมค่าส่งแล้วหกร้อยเก้าสิบเก้าค่ะน้องดวงน้องดวง มันจะมีสองขนาด คือถ้าเป็นตะกร้าที่เราใส่ไปวัดอะไรเงี้ย มันก็ประมาณห้าร้อยกว่าเนาะ พี่ก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวพี่จะให้ จะให้ ให้น้องน้องนิดเอามาลงใน ในกลุ่มไลน์อะนะว่าเออราคาเท่าไหร่เผื่อมีคนสนใจอยากได้อย่างเงี้ย เนาะเขาจะได้ฝากสั่งอะไรเงี้ยแต่พี่ก็อยากให้ช่วยกลุ่มแม่บ้านเวลาเขาทำนาเสร็จแล้วอะไรเงี้ย เขาจะได้มี รายได้เสริม อันนี้เขาเขาเขาสานเนี่ยเขาได้แค่ใบละร้อยเองนะทุกคน ต้นทุนไม่ใช่ถูกนะต้นทุนตะกร้าไม่ถูกนะ เพราะเป็นหวายเทียมนะก็ต้องสั่งมาสั่งสั่งมาแล้วถัก เขาจะได้อยู่ประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบ ไม่ได้มากกว่านั้นนะแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้ทำได้วันเดียวนะคือเขาเป็นรายได้ เป็นรายได้เสริมของกลุ่มแล้วก็เป็นรายได้เสริมของ ของคนที่ถักด้วยนะ ครับขอบคุณมากน้องน้องทีพี่นาก็คิดถึงอยู่นะ ก็คิดถึงทุกคนอยู่นะว่าเออเราก็ไม่ได้เจอกันนานนะก็คือด้วยความช่วงนี้พี่นาไม่ได้ค่อยได้เลาะไม่ได้เลาะไปช่องไหนเลยแค่มันก็ไม่ได้เจอน้องเลยใช่ไหมนานๆจะเข้าไปช่องน้องอ้ำทีอะไรเงี้ย ช่องช่องแม่ใบบ้างอะไรเงี้ยแล้วช่องอื่นพี่นาก็ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ใช่ไหม ก็เข้าแล้วก็โดยมากพี่นาจะอยู่สายลุงป้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เลยเราก็จะ ดูเลาะดูแต่ช่อง คือช่วงนี้มันเป็นความใจจดใจจ่อของพี่นาด้วยเพราะเราก็รอวันที่สิบสามด้วยอะไรด้วยใช่ไหมพี่นาก็เลยไม่ได้แวะ ไป ไม่ไปสายอื่นเลยอย่าทว่ากันเนาะเดี๋ยวหลังจากอะไรผ่านไปก็คงจะเหมือนเดิมพี่นาคงจะ แวะเลาะไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ขอบคุณมากๆนะที่น้องทีนะชายทีของพี่นาเนาะที่มาแวะเข้ามาหาเนาะขอบคุณมากๆเนาะ แล้วคุยกันไปเรื่อยๆเนาะโอ้ย ข้าวเยอะมากเลยทุกคน ช่วงนี้ชาวนาเขาก็ทำนาเนาะโอ้ย มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย สองทางแล้วมันจะเวียนหัว พี่นาก็เลื่อนให้ดูช้าๆ ข้างทางก็ประมาณเนี้ย ที่เนี้ยเวลามันหน้าร้อนนะทุกคนท้องฟ้าแทบจะไม่มีเมฆไม่มีอะไรนะมันจะแบบ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็อากาศร้อนอ่ะร้อนไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคนร้อนแล้วมันแสบตัวมากอ่ะแสบผิวอ่ะ คือด้วยความที่อากาศมันแห้งอ่ะทุกคนร้อนแล้วแบบ มันไม่ได้ร้อนชื้นเหมือนบ้านบ้านเหมือน บ้านเราอ่ะถ้าร้อนมันจะเหนียวตัวหนึบหนับไอ้นี่ร้อนแล้วแห้ง ก็ไม่เข้าใจนะบ้านเราเนี่ยถ้าอากาศร้อนอ่ะมันจะเป็นอากาศร้อนชื้นใช่ไหม แต่สวีเดนเนี่ยอากาศร้อนอ่ะร้อนแห้งร้อนแบบแห้งแสบอยู่นะทุกคน เดี๋ยวพี่นาขึ้นสักสิบห้านาทีนะทุกคนเนาะแล้วเดี๋ยวพี่นาจะถ่ายคลิปเอา ก็เกรงใจนะ ทำอะไรไม่ได้เลยข้อมูลในเครื่องในเครื่องกุ้มใจ ก็เอาไปซ่อมก่อนน้องดวงใจไปซ่อมก่อนเนาะไปซ่อมก่อนแล้วก็เห็นก็ว่าอยู่ทำไมน้องดวงใจไม่ไม่ ไม่พิมพ์อะไรเลยก็พี่ก็ทักไปเงียบไม่อ่านเลยเงี้ย ก็เอ๊ะ ไม่สบายคือยังคิดว่าไม่แต่ว่าพี่นารู้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ว่าพี่ตุ่มถามว่าใช่น้องดวงใจไหมที่ในช่องลุงลุงหรือช่องป้าพี่นาก็ไม่รู้นะ พี่นาไม่แน่ใจว่าพี่ตุ่มมาถามแล้วไม่รู้ว่าน้องดวงบอก ยืมเครื่องแจ็คมาใช้เราก็เอาแล้วสิ ก็ นั่นแหละข้างไงก็เอาไปซ่อมเนาะ ไปซ่อมแล้วเดี๋ยวทาง ชื่อเพราะนะอัครเดชมังคละคีรีโอ้ยชื่อเพราะมาก ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่นาขึ้นจากสิบห้าทีนะเดี๋ยวอีกนาทีพี่นาขออนุญาตลงไลฟ์เนาะก็ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนคุยพี่นานะ ก็ดีใจนะทุกที่คนชอบชอบตะกร้านะก็เหลือน้องแมวอีกคนของน้องแมวอยู่ไกลก็ยังไม่ค่อยถึง <laughs> คนอยู่ใกล้ถึงหมดแล้วของน้องเมย์ก็ได้รับแล้ว เออน้องจำนงก็ได้รับแล้วเนาะ น้องมนก็ได้รับแล้วแสดงว่าของถึงไวมากเลย ของถึงไวมากแล้วก็ดีใจนะ ก็ดีใจที่ถูกใจทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอยกมือ bye bye กันได้เลยนะอีกสองนาทีอีกอีกสองสามอีกสิบวินาทีพี่นาขออนุญาตลงนะ นี่ เดี๋ยวพี่นาขออนุญาตลงนะอีกสิบวินะ นั่งรถแล้วคุยมันเป็นอย่างเงี้ยเหนื่อย ร้อน <laughs> โอเคนะคะทุกคนพี่นาขออนุญาตลงไลฟ์เนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนเลยโอเคนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ